วันนี้เราจะทำอะไรคะลูก
ทาเล็บให้ดูค่ะ
ทาเล็บให้ป้าตูค่ะ
อ่ะ
ทาเล็บ
อ่ะโอเค มาลุย
เอามือมา
เอาสีไหน
อ่ะพี่มะลิไปไปรายงานตัวก่อนค่ะ
ป้าตู
พี่มะลิจะได้รู้
พี่มาดีค่ะ
น้องมะลิค่ะ
มาดีค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อย
อ่ะทาให้สวยๆนะคะ
เล็บ
วันนี้ทาให้สวยๆนะ โอเคค่ะ
คนคนนี้ไม่สวยแน่เร็วอะ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะทาให้สวยๆค่ะ
ไม่ต้องว่าน้อง เดี๋ยวเธอก็ทำไม่สวยเองหรอก
โอเคค่ะ อ่ะเร็วๆ
สักวันหนึ่งอะเออ
เปิดได้ไหมลูก เปิดได้ไหม
แต่แต่ช่างเถอะเราก็ช่างเถอะนอกมาลิ
โอ้โห ดูช่างทาเล็บแต่ละคน เป็นยังไงเปิดได้ไหมคะ
หนูเปิดได้
ได้ค่ะ
คือไหมเนาะคือไหมเนาะ
คือคือ
ได้ไหมคะ
ให้เปิดให้ไหม
มาประตูเปิดให้มา
เอาเปิดได้อะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว หนูก็เอาขวดที่มันเปิดได้ค่ะลูก หนูเปิดไม่ได้ หนูก็เอาขวดที่เปิดได้ โอเค พอแล้วค่ะลูกเอา
สีฟ้า
โอ้โห จะเอากี่สีให้ป้าตุ๊กเนี่ย
สีใส
ก็ตูแกะให้หน่อย
สีใสทุกสี
จะเอากี่สีให้เอาครีมมา เอาครีมมา
สีใสรุ้งเลย
จะเอากี่สีคะ
ทาสี
ห้าสีค่ะ
ห้าสีเลยเหรอ
อันนี้
นี่ไม่มีกากเพชร
มีมีสิบนิ้วนี่ก็จะให้ป้าตุ๊กทั้งสิบสีเลยเหรอคะลูก
ค่ะ
ทำไมโบได้เยอะฝากคนอื่นนะ
อ่ะอ่ะหนูค่ะ
เหลือให้น้องมั่งค่ะ
อ่ะค่ะอ่ะค่ะทาไปค่ะ
เหลือมารีแต่เหลือเราทำเสร็จ
ไม่เป็นไร เธอก็ได้แล้วนะ
เออไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เปลี่ยนกันทาค่ะ
ให้น้องมั่งสิ
เปลี่ยนกันทาค่ะ
ไม่ใช่
ลูกไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราเราก็อยากหาซ้ำก็บอก
โอ้โหดูน้องละละละเลงสิน้องละเลงดิ
ให้อันนี้ให้เหรอ
น้องละเลงสีดิ
เอาแต่
พอแล้วเธอ
เอามารีแต่
คนละข้ามก็น้องนะ
เอาทาค่ะทาค่ะมาริยามาริยาทำงานค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ทาสองรอบเลยค่ะไอ้ทาเสร็จแล้วก็ทาสองรอบค่ะ
ทำไม่ออก
มาเดี๋ยวป้าตุ๊กทำเองหนูทำไม่เป็นหนูทำไม่เป็น เดี๋ยวมัน โอเคค่ะครีมมันใหญ่พวกหนูทำไม่ได้ค่ะ
แต่พี่มารีทำได้
อืม สวยนะคะ เอาทาสวยๆนะคะ
หนูออกนิดนึง
โอ้ยดูสีเล็บป้าดิ โอ้โห
แล้วมามารีอ่ะมีแจ่แจมแจมอ่ะ
สิบนิ้ว
มารีอ่ะ
ยี่ยี่สิบนิ้วนี่ก็ยี่สิบสีเลยค่ะลูก
โหเอาอันนี้
อ่ะอ่ะยี่สิบนิ้วก็เป็นยี่สิบสีเลยค่ะ โอ้โห นางแบบ นางแบบนี่กว่าจะสวยได้
เนี่ย โบได้เยอะอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลูกหนูทาไปหนูทาไป
ก็เราทำเสร็จ
เออทาไปค่ะ
ก็เหลือให้น้องมั่งสิ
เผื่อใครทำเสร็จก็
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาค่ะลูก
เธอก็เปรียบคนอื่นอะ
เออมันจะหมดเวลาค่ะลูก โอ้โหเขาละลายเขาเขาทาสีสวยมากเลย น้องเลิฟทาเก่งค่ะ
โห
สุดยอดค่ะเยี่ยมค่ะ
มีสีดำด้วยเหรอ
เยี่ยมค่ะลูก เยี่ยมค่ะ โอเคค่ะ สุดยอดค่ะ สวยแล้ว โอ้ยเอาสีชมพูให้ด้วย
หนูเอาสีเหมือนกัน
โอ้ย ในเล็บเดียวจะเล่นหลายสีเลยเหรอลูก ฮะ เล็บเดียวหนูจะเล่นหลายสีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูทำได้แล้วแล้วหนูก็จะเอาสีนี้
อือหือ
มาเป็น
ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ย
หนูทำไว
เอ้ย
มันก็เลอะสิคะลูก
ไม่
ระวังค่ะ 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 มันก็เลอะสิคะ อืมอืม
เอ๊ะ
โอเคค่ะ โอ้ยสวยแล้วค่ะอุ้ยสีนี้สวยค่ะ น้องมะลิ นี่สีนี้สวย สีนี้สวย
ขอทามั่งสิ เธอไม่ให้ฉัน
เอามารี
ก็ขอทามั่งสิ
อ่าอ่าอ่า
ทาเล็บนี้
แล้วเดี๋ยวนิ้วโป้งทานนิ้วโป้งค่ะลูก
อย่าหาซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เละ
เออ นี่น้องยังไม่เสร็จเลย น้องเล็กยัง
เดี๋ยวให้ให้พี่ช่วยไหม
ไม่
หันให้น้องเล็กทำไปค่ะ น้องเล็กเอาอีกสีเถอะอีกสีอีกสองสีค่ะลูก
อ่ะ อืม
สีส้มทาแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเลือกไหม
ไม่
อ่าอ่าอ่าช่วยกันช่วยกัน
ตากับเพชรได้อันนึงนะ
อ่า
เอาสีนี้ไหมสวยนะ แดง
หนูเปิดได้ไหมคะ หนูเปิดได้ไหมคะ
เอาไหม
น้องหนูเปิดไม่เอา
เอาไหน
จะเอาสีไหนคะอ่ะ
เปิดเปิดไม่ได้บอกพี่นะ
หนูหมุนแน่นๆกันนะลูกนะ เดี๋ยวสีมันแห้งค่ะ เสร็จแล้ว
อันนี้
เสร็จแล้วตรวจทานด้วยนะคะ ว่าสีอ่ะปิดสนิทไหมลูก
เอาเยตุกมามารีหาสาม
อือหือ ตกลงจะให้สีเดียวใช่ไหม
มารี
เลอะเทอะเลยค่ะ เออโอเค โอเค เสร็จแล้วไม่เป็นไร มันไม่งั้นก็มานั่งล้างไม่เป็นไรค่ะลูก ไม่เป็นไร
สีม่วง
โอเคโอเคค่ะ ทาให้จบค่ะ ทาให้จบ ของตัวเองทาไม่เรียบร้อยเลยนี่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 ทายังไม่เรียบร้อยแล้วอยากไปทาของคนอื่น
อ่า
เอาให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้มารีอ่ะเละเลย
อืม
เละกว่าหนูอีก
ไปให้ทั่วไปให้สนิทสิลูก
หนู
พี่โบทำให้ทำให้เรียบสิลูกเอาสี เอาสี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 ชมพูอะค่ะ สีส้มก็ได้ลูก เนี่ย เอาให้ทั่วสิคะลูก ของตัวเองยังไม่เรียบร้อยเลย เอาของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ
แต่ให้ลิงชิม
โอเคค่ะ สุดยอดเลยนิ้วเดียว
เจ็ดมันทาซ้ำไม่ได้อะเอตุกมันไม่ปิด
โอเค โอเค ไม่ปิดก็ไม่เป็นไร
มาตูนเอานิ้วมา
เอาสีอ่อนๆไงลูกนี่สีสีอ่อนๆสีส้มๆเนี่ยค่ะ
มา มาตูนเอานิ้วมา
เอาเอานิ้วไหนคะ ไม่ ไม่เอาแล้ว เอาสีนี้ เอานิ้วนี้ค่ะ โอเค
เอ๊ะขอเปลี่ยนก่อน
โอเค โอ้โห สวยงามมาก สีทาเล็บเขา แต่ละแต่ละคนเลือกสี
พี่
อีกนิ้วหนึ่งค่ะ
พี่เราขอเอาอันนี้
โอเคค่ะ เอาสีเลยอืมอืมเอาเอาเร็วๆ อีกนิ้วเดียว อืมเอา
ทาสะเละเลยมะลิ
นิดหนึ่ง
ทาก็เห็นสีขาว
นี่จะไปแล้วไง
อะกว่าจะทั่วเล็บอะทำไงเนาะ
ของฉันว่าเห็นแล้วนะ มันเลยยิ่งเห็นกว่าอีก
เออ อะกว่าจะทั่วค่ะอะค่ะ โอ้ยโอเคแล้วโอ้โห
มามามาลิสีสีเนี้ย
ยี่สิบนิ้ว
เอาเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทาซ้ำก่อนมันมัน
ยี่สิบนิ้วก็สิ ระวังค่ะพอแล้วลูกพอแล้วค่ะ
อะไร
เผื่อมัน
พอแล้ว
พอแล้วมันเลอะเทอะไปหมดแล้วค่ะลูก
ทาทาทานี้ นี้ให้สนิทเลย
เอาปิดเช็คขวดยาทาเล็บค่ะ หนูปิดกันสนิทไหมคะ เช็คให้สนิทค่ะ
หนูหนูปิดจนนี้
พี่มารีเช็คให้สนิทค่ะลูก
ดูหน่อย เดี๋ยวให้พ่อมา
หนูเอาแบบแน่นจัด
เช็คทุกขวดนะคะ เช็คทุกขวดค่ะ พี่มารีไปช่วยกันเช็คค่ะ ช่วยกันเช็คค่ะ เดี๋ยวหนูปิดไม่สนิทเดี๋ยวมันจะสีแห้งค่ะลูก
นี่ ปิดให้แน่นไปเลย
อืม ปิดให้แน่นค่ะ โอเค โอ
เดี๋ยว้ขอยาทาเล็บอะ
ย อือหือ
ขายได้ไหมอะ
อะก็เล่นขายก็ขายไปสิ พวกหนูก็ขายไปสิ
หลบไป
โอเค โอ้ยมีคนโทรเข้าอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใครโทรเข้าอะหนู หนู หนูปิด ปิดค่ะ กด กดหยุด